เขาถามแบบไฟฉายอ่ะที่ไฟฉายอ่ะมันจะมีบางทีเขาจะมีที่เขาเคลมสเปคไว้ด้วยนะว่าส่องได้ไกลเท่าไหร่คุณไปดูที่ข้างกล่องด้านหลังนะครับแต่ไอ้รุ่นเนี้ยมันไม่ได้เขียนเอาไว้มันบอกแค่ว่ามันสว่างเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้นี่ซูมได้ไกลสูงสุด500เมตรซูมได้ไกลสูงสุด500เมตรคือปรับโหมดที่มันสว่างสุดปรับโฟกัสจึบไปตรงนู้นและอีกตัวไปอยู่ที่500เมตรนะครับที่500เมตรไปถึงตรงนู้นปั๊บทำไงต่อวัดค่าดูวะใช่ไหมเอาไว้นี้ สมมติผมส่องนี้ไปปุ๊บปรับซูมปุ๊บเขาบอก500เมตรคุณก็วิ่งไปเลย500เมตรครึ่งโลอ่ะไปดูปั๊บแล้วคุณก็หยิบเซ็นเซอร์มาอันนึงมาวัดดูซิว่าแสงมันถึงไหมอ้าวโดยหลักการมันคือแบบนั้นถูกป่ะ คุณจะต้องมีตัววัดที่มันเป็น lumen meter เป็น lux meter ก็ได้ไปวัดเพื่อจะบ่งบอกว่าเฮ้ยค่าความสว่าง เท่านี้นะมันไปทิปสัญญาณได้นั่นคือ500เมตรจริง โอเคไหม แล้วมันวัดอย่างนั้นจริงเหรอวะ ไม่จริงหรอกมันเป็นตัวเลขในแลบนะครับมันเป็นตัวเลขในแลบยังไงอ่ะก็คือถ้าคุณสมมุติละกัน ที่คุณมีเครื่องวัด lumen meter ละกันถ้ามันความสว่างที่คุณวัดตรงนั้นอ่ะสมมติคุณมีแผ่นตรงนี้ในการไปวัดที่500เมตรสมมตินะคุณมีแผ่นตรงนี้ปุ๊บถ้าวัดแล้วอ่านค่าได้ 0.5 ลูเมนแสดงว่าไฟมันวิ่งมาถึงตรงเนี้ย500เมตรแล้วยังอ่านค่าได้ 0.5 ลูเมนเขาก็จะเคลมว่าตรงเนี้ยหลอดไฟเนี้ยส่องมาได้ไกลถึง500เมตรเพราะยังอ่านค่าได้ 0.5 ลูเมน แต่ถ้าคุณเลื่อนไปที่600เมตรปรากฏว่าอ้าวความสว่างมันไม่ถึง 0.5 ลูเมนแสดงว่าระยะเนี้ยไม่เคลมไม่ได้ต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเรื่อยๆตรงนี้550เมตรได้ยังได้ความสว่างที่ 0.5 ลูเมนอยู่เขาก็จะบันทึกค่านี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะวัดสินค้าเวลาทำสเปคอ่ะเขาวัดในแลบวัดในแลบคืออะไรก็คือการวัดทาง linear เลยสมมุติว่าความสว่างของตัวนี้เริ่มต้นที่ 1,500 ลูเมนถูกต้องไหมฮะพอมันวิ่งไปไกลความไกลของมัน drop ลงไปจนเหลือ 0.5 เขาคำนวณได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องวิ่งไกลถึง500 เมตรถึง1กิโลนะครับแต่เราอาจจะใช้ระยะแค่ใกล้ๆแค่10 เมตรนี่ก็ได้ก็คือ ถ้าซอสมันคือ 1,500 ลูเมนถ้าวิ่งออกไปสัก10 เมตรความสว่างของ lumen meter มันจะเป็นเท่าไหร่ความสว่างมันอาจจะลดเหลือประมาณ 1,400 ซึ่งเราก็เทียบเป็นเส้นตรงได้ว่าถ้าห่างกันประมาณ10 เมตรเนี่ย ลูเมนมัน drop ลงเหลือ 1,400 เพราะฉะนั้นเทียบบัญญัติไตรยางศ์ถ้ามันจะลดถึง 0.5 เมตรมันต้องใช้ความยาวเท่าไหร่นักเรียนความไกลเท่าไหร่นักเรียนนักเรียนก็เข้าสูตรเขียนสมการขึ้นมาแล้วก็เคลม ประมาณเนี้ย โอเคไหม อ้าวอย่างนั้นจริงเหรอเพราะในความเป็นจริงแล้วอ่ะการที่คุณจะไปวัดค่าอย่างเงี้ยนอกสถานที่อ่ะ factor อื่นมันเยอะ factor อะไรเยอะอ่ะมันมีแสงจันทร์กระจ่างข้างนอกมีค้างคาวบินมีตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยระยะห่าง1 กิโลเมตรใครจะไปวัดล่ะพ่อไกลขนาดนั้นน่ะใช่ไหมเขาก็ต้องใช้วิธีการวัดในแลบแหละควบคุมแสงอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ลองคำนวณว่ามันวิ่งได้ไกลประมาณนี้ แต่ภาพที่เป็นสื่อโฆษณานั่นอีกแบบนะภาพสื่อโฆษณาคุณเห็นไหมโอ้โหมันจะมีควันมีหมอกส่องทะลุมาทำให้ไฟฉายคุณดูอลังการมันคือภาพโฆษณามันไม่เอามังกรออกมาบินสักตัวก็ดีเท่าไหร่แล้ว นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนที่เขามาเลือกซื้อเขาก็จะดูตามนี้แต่ผมจะชอบดับฝันเขาก็คือถ้าพี่เห็นตัวเลขนี้นะพี่หารด้วย2พี่มันเป็นตัวเลขในแลบ แต่ถ้า500 เมตรจริง1 กิโลจริงนะพี่ถามจริงตาพี่เห็นที่กี่กิโล ตาพี่มองเห็นนะเท่าไหร่ ถอดแว่นนี่กลับบ้านถูกเปล่า ไม่ใช่ดึงหนวดออกกลับไม่ดูอีกนะมึงใช่ไหม มันเป็นตัวเลขเอาไว้ขิงกันเฉยๆตาเรามองเห็นจริง10 เมตรนี่ก็บุญแล้วนี่ใครเอาแว่นกูไปซ่อนจำทางกลับบ้านไม่ได้เลยนะ ใครจูงกูไปกับเขาเฉยเลยนะ <laughs> โอเคไหม มันคือตัวเลขทางการตลาดที่เขาเอาไว้เคลมกันแต่ถ้าวัดกันถ้าเป็นวิทยาศาสตร์อ่ะมันก็คืออย่างที่ผมบอกนั่นแหละคือเป็นตัวเลขที่ก็วัดค่าแล้วก็เปรียบเทียบกันออกมาก็เป็นตัวเลขที่เขาผลิตสินค้าและเทคโนโลยีออกมาแข่งขันกันในตลาดนั่นเองนะฮะอ่ะไฟตัวนี้มันดับไปแล้ว